เพื่อที่จะบรรเทาวิกฤตโควิด-19 ขณะนี้รัฐบาลก็มีแนวคิดที่จะกู้เงินเพิ่มเติม 7 แสนล้านบาทนะคะทำให้เกิดคำถามตามมามากมายค่ะโดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขหนี้สาธารณะและการจัดทำวงเงินงบประมาณเพื่อที่จะบรรเทาปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะคะช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะคุณอุรชัยคะถ้าดูตัวเลขการที่จะกู้เงินที่เกี่ยวข้องกับการบรรเทาวิกฤตโควิด
ครับ
-19 ตัวเลขก็ไม่ค่อยต่างจากปีที่แล้วเท่าไหร่นะคะแล้วก็คล้ายๆกันก็คือมีคำถามเกิดขึ้นนะคะ
ครับแล้วก็โครงสร้างก็แทบจะถอดแบบกันมานะครับคุณณัฐฐาเพราะว่าเป็นการกู้มาเพื่อวัตถุประสงค์เดียวกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเผชิญหน้ากันมาทั้งปีแล้วก็มีงบประมาณส่วนนี้ที่รัฐบาลกู้ยืมมาเพื่อที่จะมาใช้บรรเทาสถานการณ์โควิด -19 นะครับเพียงแต่ว่าคำถามที่หลายคนตั้งคำถามมากเหลือเกินเป็นคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาเลยก็คือทำไมจะต้องมีการกู้เพิ่มอีก 7 แสนล้านบาทงบประมาณเดิม1ล้านล้านบาทที่กู้มาแล้วก็บังคับใช้ไปเมื่อ 19 เมษายนปีที่แล้ว หมดแล้วหรืออย่างไรหรือว่าไม่พอหรืออย่างไรนะครับเพราะเป็นงบประมาณที่ณขณะนั้นที่กู้ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากเหมือนกันมาทบทวนกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมงบประมาณ1ล้านล้านบาทที่กู้มาและบังคับใช้ไปเมื่อ 19 เมษายนปีที่แล้วนะครับ3หมวด3วัตถุประสงค์นี้คือวัตถุประสงค์หลักนะครับตั้งแต่แก้ปัญหาโควิด -19 เยียวยาผู้ถูกกระทบแล้วก็ฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่ถูกกระทบจากโควิด -19 นะครับสัดส่วนการจัดสรรวงเงินจะเป็นอย่างที่เห็นนะครับเยียวยาผู้ถูกกระทบในกลุ่มที่2จะนำมาเป็นอันดับ1ได้รับการจัดสรรวงเงินมากที่สุดรองลงมาก็คือเรื่องของงานด้านสาธารณสุขก็คือกลุ่มแรกนะครับในการแก้ปัญหาโควิด -19 เยียวยาผู้ถูกกระทบในกลุ่มที่2นี้ก็อย่างเช่นเราชนะเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็สิทธิต่างๆที่ทางภาครัฐพยายามจัดสรรให้กับผู้ที่ถูกกระทบนะครับจากสถานการณ์โควิด -19 แต่ว่า คำถามที่หลายคนตั้งต่อมาก็คือแล้ววงเงินก้อนนี้1ล้านล้านบาท หมดไปแล้วหรือไม่พอใช้หรืออย่างไรนะครับมาดูข้อมูลงบการเงินนะครับข้อมูลวงเงิน1ล้านล้านบาทเป็นของวันที่11พฤษภาคมของสำนักบริหารหนี้สาธารณะนะครับระบุว่าอนุมัติวงเงินไปแล้วประมาณ 830,000 ล้านบาทและยังเหลืออีกประมาณ 166,000 ล้านบาทเพียงแต่ว่าคุณผู้ชมครับเมื่อวันที่เขาเปิดเผยออกมาก็คือวันที่11พฤษภาคมในวันเดียวกันนั้นมีสถานการณ์ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับ มาตรการบรรเทาผลกระทบจากผู้ที่ถูกกระทบจากโควิด -19 นี่แหละครับแล้วก็มีการอนุมัติวงเงินเพิ่มเติมอีกประมาณ 150,000 ล้านบาทสุดท้ายแล้วตัวเลขอย่างเป็นทางการงบประมาณ1ล้านล้านบาทที่เหลืออยู่ณขณะนี้ก็คือ 16,525 ล้านบาทถ้าเกิดว่านำตัวเลขนี้มาวิเคราะห์กับสถานการณ์ณปัจจุบันและสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนี่ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้รัฐบาล รู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องผลักดันพรก.เงินกู้ 7 แสนล้านบาทฉบับนี้นะครับ จุดที่มีข้อกังวลแทบจะทันทีก็คือมีไม่น้อยนะครับที่แสดงความคิดเห็นเป็นห่วงสถานะการจัดการของประเทศนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสถานะทางการคลังผมไปสืบค้นตัวเลขนี้จากสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะมาอ้างอิงนะครับนี่เป็นข้อมูลเปิดสาธารณะนะครับ คุณผู้ชมทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลนี้ได้ทางเว็บไซต์นะครับ มีอัปเดตถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับระบุว่าประเทศไทยมีหนี้ถ้าเฉพาะของรัฐบาลก็7 ล้าน 3 แสนล้านบาทโดยประมาณนะครับแต่ว่าถ้ารวมของทุกประเภทตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ8 ล้าน 4 แสนล้านบาท ภายใต้สถานการณ์ที่โลกต้องเผชิญเหมือนกันนะครับรองศาสตราจารย์สมชาย ภัคภาสวิวัฒน์นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ แสดงความคิดเห็นว่าควรจะกู้เพื่อที่จะใช้เยียวยาสถานการณ์เรื่องของโควิดนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มก้อนของงานด้านสาธารณสุขและ ข้อกังวลเรื่องของเพดานหนี้ที่อาจารย์มองว่าในสถานการณ์ปัจจุบันหลายประเทศล้วนยืดหยุ่นกับปัจจัยนี้ครับ
เหล่านี้ สมัยก่อนยังพออยู่ได้ เดี๋ยวนี้เราก็สองโดนด้านหนึ่งด้านหนึ่งผมก็เห็นด้วย ที่จะมีการ
มารถฟื้นเศรษฐกิจได้นะผมยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมเลย ทางด้านของอิสราเอล อเมริกาอังกฤษ ทั้ง3ประเทศเนี่ยมีลักษณะเหมือนกันเป๊ะเลย สามารถที่จะบริหารในตัวโควิดโดยที่มีวัคซีนเกินพอ2มีวัคซีนที่หลากหลายมีพวกไฟเซอร์3มีการระดมในการที่จะขยายการฉีดได้ดี3ประเทศนี้นะครับก็อยู่ในกลุ่มที่จะฟื้นตัวได้เร็วแต่เขายังมีอีกตัวหนึ่งครับเขาใช้การคลังอย่างมหาศาล อเมริกานะใช้การคลังนะถ้าออกหมดเนี่ย6ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาแต่ไม่ใช่แค่ปีนี้สหภาพยุโรปประมาณ 1.8 ล้านล้าน เพราะฉะนั้นในกรณีแต่ละประเทศทำไงครับ ทั้งทุกประเทศที่ผมพูดถึงรวมทั้งสิงคโปร์ด้วยขยับเพดานในการกู้ครับไอ้ตัวเพดานที่เขาเรียกเสถียรภาพจาก60ขึ้นไปอเมริกานี่ 100% สหภาพยุโรป 100% บางประเทศอิตาลี 150 ทางด้านญี่ปุ่น 300 ครับเพราะฉะนั้นในกรณีเราจะเห็นได้ชัดว่าความจำเป็นในเรื่องของการใช้ทางการคลังเนี่ยนะครับซึ่งอาจจะหมายถึงการขยายเพดานเนี่ยมาใช้ในยุคนี้จำเป็นมากเพียงแต่ต้องระวังนะครับขอให้เราเนี่ยบริหารในตัวโควิดอย่างมีประสิทธิภาพกับ2ไอ้ตัวกู้นั้นต้องมีเขาเรียกว่าความโปร่งใสและต้องมีชัดเจนว่าเราสามารถที่จะกู้แล้วสามารถที่จะหารายได้มาตอบแทนกับไอ้ตัวหนี้เพราะมิฉะนั้นถ้าคุณใช้ไม่มีประสิทธิภาพหนี้ก็บานเบิกไปอะไรอันนี้จะเป็นปัญหาในอนาคตเพราะฉะนั้นต้องมีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการบริหารครับ
สิ่งที่อาจารย์พยายามเน้นนะครับก็คือแม้ว่าจะกู้มาได้เพียงแต่ว่าเงินกู้ที่ว่าจะต้องได้รับการจัดสรรที่ดีแล้วก็มั่นใจว่าสามารถที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อที่จะ สามารถหารายได้เพื่อที่จะมาใช้เงินกู้มาได้นี้นะครับเพียงแต่ว่ามีคำถามอยู่เหมือนกันอาจารย์บางช่วงบางตอนก็ทิ้งท้ายไว้ว่า7 แสนล้านจะพอหรือไม่นี่เป็นคำถามนะครับ ผมคุยกับอาจารย์สมชายต่อเล็กน้อยนะครับถึงสัดส่วนเงินที่จัดสรรลงไปในแต่ละกองเดี๋ยวเรามาดูพรก.เงินกู้7 แสนล้านบาทนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีการจัดสรร3ประเภท3ประเภทนี้ผมใช้ประโยคเดียวกันรูปประโยคเดียวกันกับเงินกู้1ล้านล้านบาทนะครับเพราะว่าภารกิจงานกรอบของการนำเงินไปใช้จ่ายนั้นไม่ได้แตกต่างกันแตกต่างกันเพียงแต่ตัวเลขนะครับเพียงแต่ถ้าดูสัดส่วนกลุ่มที่2เยียวยาผู้ถูกกระทบจากสถานการณ์ก็ยังเป็นกลุ่มที่ได้รับเงินจัดสรรมากที่สุดนะครับตามมาด้วยการแก้ปัญหาโควิด -19 ซึ่งเป็นงานด้านสาธารณสุขแต่ว่าในมุมมองของอาจารย์สมชายมองว่าควรที่จะจัดสรรเงินไปที่งานด้านสาธารณสุขก่อนนะครับโดยเฉพาะการจัดหาวัคซีนซึ่งยังต้องใช้งบประมาณอีกมากนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เราจะต้องเผชิญหน้าไปอีกอย่างน้อยๆก็2ปีนะครับ สภาวะทางเศรษฐกิจและสังคมในมุมมองของอาจารย์สมชายก็คงจะไม่ฟื้นในเร็ววันนี้นะครับ แต่คุณผู้ชมครับการผลักดันพรก.เงินกู้7 แสนล้านบาท คงยังไม่บรรลุในเร็ววันนี้นะครับเพราะว่าต้องเข้าสู่ที่ประชุมสภาด้วย ล่าสุดที่ประชุมวิป3ฝ่ายเองก็ยังไม่บรรจุวาระพิจารณาให้ความเห็นชอบนี้ลงไปนะครับพรก.เงินกู้7 แสนล้านบาทนี้ทางที่ประชุมวิปเห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องรอประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนนะครับเช่นกันครับพรก.ฉบับนี้จะกู้เงินพรรคร่วมฝ่ายค้านจับตามองแน่นอนนะครับคุณณัฐาแล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมความสมเหตุสมผลแล้วก็ประสิทธิภาพประสิทธิผลในการใช้โดยพรรคร่วมฝ่ายค้านเองก็พยายามที่จะหยิบยก ผลงาน ของการกู้เงิน1ล้านล้านบาทมาเทียบเคียงนะครับว่ามีการใช้จ่ายงบประมาณที่สอดคล้องเหมาะสมอย่างไรนะครับ
ค่ะก็คงจะต้องเตรียมตอบคำถามนะคะเพราะว่าขณะนี้ก็มีคำถามมากมายเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องของการกู้เงินระลอกใหม่ขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ